ในสมัยหนึ่ง มีบุรุษชื่อสุนัขตะ ผู้มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า เขาได้ตามติดพระพุทธเจ้า หวังว่าจะได้เห็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่เหนือธรรมดาของมนุษย์ เพื่อสร้างความศรัทธาและความเชื่อมั่นในตนเอง เขาคาดหวังว่าการอยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้า จะทำให้เขาได้เห็นสิ่งเหล่านั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขากลับไม่เห็นสิ่งใดที่ดูน่าตื่นตาตื่นใจเหมือนที่เขาคาดหวังไว้ สุนัขตะจึงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ไม่ได้แสดงปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่เหนือมนุษย์แก่ข้าพระองค์เลย พระพุทธเจ้าทรงตรัสถามกลับว่า สุนัขตะ เราเคยบอกกับเจ้าไหม ว่า สุนัขตะมาอยู่กับเรา แล้วเราจะทำปาฏิหาริย์เหนือธรรมดาของมนุษย์ให้เจ้าเห็น สุนัขตะก็ตอบว่า ไม่เคยเลยพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสต่อไปว่า เมื่อเราไม่ได้สัญญาเช่นนั้น แล้วเจ้าจะมาคาดหวังให้เราแสดงสิ่งนั้นแก่เจ้าได้อย่างไร พระองค์ยังตรัสถามอีกว่า สุนัขตะ เจ้าเห็นว่าอย่างไร ไม่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำปาฏิหาริย์ใดๆ ธรรมที่เราแสดงเพื่อให้ถึงความสิ้นทุกข์นั้น จะนำผู้ปฏิบัติตามไปสู่การสิ้นทุกข์ได้หรือไม่ สุนัขตะยอมรับและกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไม่ว่าพระองค์จะทำปาฏิหาริย์หรือไม่ก็ตาม ธรรมที่พระองค์แสดง จะยังคงนำผู้ปฏิบัติตามไปสู่ความสิ้นทุกข์ได้พระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าจึงสรุปว่า ถ้าเช่นนั้น ทำไมเราต้องแสดงปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่เหนือธรรมดา เพื่อให้ใครพึงพอใจ ในอีกประเด็นหนึ่ง สุนัขตะยังกล่าวเพิ่มเติมว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ไม่ได้บัญญัติสิ่งที่คนทั่วไปเห็นว่ายิ่งใหญ่และเลิศเลอแก่ข้าพระองค์เลย พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามกลับอีกครั้งว่า เราเคยบอกเจ้าไหม สุนัขตะมาอยู่กับเรา แล้วเราจะบัญญัติสิ่งที่คนทั่วไปเห็นว่ายิ่งใหญ่และเลิศเลอแก่เจ้า สุนัขตะตอบว่า ไม่เคยเลยพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสตอบว่า สุนัขตะ สิ่งที่คนทั่วไปเห็นว่ายิ่งใหญ่และเลิศเลอ ไม่ว่าเราจะบัญญัติหรือไม่ก็ตาม ธรรมที่เราสอนยังคงนำผู้ปฏิบัติตาม ไปสู่ความสิ้นทุกข์ได้ เจ้าจงพิจารณาให้เห็นว่าความเข้าใจผิดนั้นเกิดจากตัวเจ้าเอง คำสอนนี้ทำให้สุนัขตะเห็นความผิดพลาดในความคาดหวังของตนเอง และทำให้เขาตระหนักว่าแท้จริงแล้ว ความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่การแสดงปาฏิหาริย์ หรือการบัญญัติสิ่งยิ่งใหญ่ แต่เป็นความสำคัญของธรรมที่นำไปสู่การสิ้นทุกข์ ในครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงอธิบายถึงปาฏิหาริย์สามอย่าง แก่ชายผู้หนึ่งชื่อว่าเกวตะ ซึ่งเป็นปาฏิหาริย์ ที่พระองค์ได้ตรัสรู้ด้วยปัญญาและประกาศให้ผู้อื่นรับรู้ เพื่อให้เข้าใจถึงสิ่งที่แท้จริง พระองค์ทรงแบ่งปาฏิหาริย์ออกเป็นสามประเภทได้แก่ อิทธิปาฏิหาริย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์ และอนุสาสนีปาฏิหาริย์ หนึ่ง อิทธิปาฏิหาริย์ พระพุทธเจ้าทรงอธิบายว่า อิทธิปาฏิหาริย์ คือการแสดงฤทธิ์ต่างๆของพระสงฆ์เช่น การแปลงร่างจากคนเดียวเป็นหลายคน ทำให้ที่มืดเป็นสว่าง ที่สว่างเป็นมืด สามารถเดินทะลุผ่านกำแพงและภูเขา ลอยขึ้นไปในอากาศได้ หรือแม้แต่จับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้ด้วยมือเปล่า ซึ่งเป็นการแสดงอำนาจทางกายเหนือธรรมชาติใดๆเมื่อผู้คนที่มีศรัทธา ได้เห็นอิทธิปาฏิหาริย์นี้ ก็มักจะประหลาดใจและเล่าให้ผู้อื่นฟัง แต่ก็มีผู้ที่ไม่ศรัทธาตอบกลับว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงวิชาอย่างหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่แท้จริง พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าการแสดงฤทธิ์เหล่านี้ อาจทำให้เกิดการเข้าใจผิด และไม่เกิดประโยชน์ที่แท้จริงต่อการสิ้นทุกข์ พระองค์จึงไม่ทรงส่งเสริมการแสดงฤทธิ์นี้ สอง อาเทศนาปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ประเภทนี้ คือความสามารถในการรู้จิตของผู้อื่น พระภิกษุสามารถทายจิต ความรู้สึก หรือความคิดของผู้อื่นได้อย่างแม่นยำ เช่น รู้ว่าใจของผู้นั้นกำลังคิดสิ่งใดอยู่ มีอารมณ์หรือความรู้สึกเช่นไร แต่ถึงกระนั้น ก็ยังมีผู้ที่ไม่เชื่อและกล่าวว่า ความสามารถนี้เกิดจากการฝึกฝนวิชาทางจิตวิทยา ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่แท้จริง พระพุทธเจ้าจึงทรงเห็นโทษในปาฏิหาริย์ชนิดนี้เช่นกัน เพราะอาจทำให้เกิดความสับสน และไม่เป็นประโยชน์ในการนำไปสู่การสิ้นทุกข์ สาม อนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ชนิดที่สามนี้ คือการแนะนำสั่งสอนผู้อื่น ให้ประพฤติปฏิบัติในทางที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ภิกษุและผู้ปฏิบัติธรรมรู้จักการฝึกจิตใจ ให้รู้จักตรึกสิ่งที่ดีละสิ่งที่ไม่ดี ทรงแนะนำให้ละเว้นจากสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ และพัฒนาตนเองเพื่อเข้าถึงความสงบและความสิ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงถือว่า อนุสาสนีปาฏิหาริย์นี้ เป็นปาฏิหาริย์ที่แท้จริง เพราะช่วย นำผู้ที่ประพฤติตามไปสู่การสิ้นทุกข์ พระองค์ได้ประกาศปาฏิหาริย์ทั้งสามนี้ เพื่อให้ผู้อื่นได้รู้ถึงหนทางที่แท้จริงในการหลุดพ้น
ผลกระทบเชิงลบ หนึ่ง การหลอกลวง เมื่อความเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์เป็นที่แพร่หลายคนบางกลุ่มอาจอาศัยโอกาสนี้ในการหลอกลวงผู้อื่น เช่นหมอดูหรือผู้ที่อ้างว่ามีพลังพิเศษ ในการรักษาโรค หรือทำนายอนาคต ทำให้เกิดการ สูญเสียทรัพย์สินหรือถูกเอาเปรียบทางการเงิน สอง ความงมงาย ความเชื่อในปาฏิหาริย์อาจทำให้คนเชื่อในสิ่งที่ไม่มีหลักฐาน สนับสนุนจนขาดเหตุผล และไม่พิจารณาใช้วิจารณญาณทำให้ไม่สนใจวิทยาศาสตร์ หรือการพัฒนาความรู้ที่พิสูจน์ได้จริง สาม ละเลยการแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรม เมื่อคนเชื่อว่าอิทธิปาฏิหาริย์จะแก้ปัญหาได้พวกเขาอาจละเลย การใช้ความพยายามจริงในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เช่น การรักษาสุขภาพ การศึกษา หรือการพัฒนาตนเองและสังคม สี่ ก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำ เมื่อมีการบูชาบุคคล หรือสิ่งที่อ้างว่าเป็นปาฏิหาริย์มากเกินไปคนที่ไม่มีสิทธิ์ หรือโอกาสเข้าถึงอาจรู้สึกถูกกดดัน หรือต่ำต้อยทำให้เกิดความไม่เสมอภาคในสังคม ห้า ส่งเสริมพฤติกรรมผิดจริยธรรม ความเชื่อ ในปาฏิหาริย์อาจทำให้บางคนใช้วิธีที่ไม่เหมาะสมเพื่อ ให้บรรลุเป้าหมายหรือคาดหวังปาฏิหาริย์แทนการทำดีและปฏิบัติตามหลักศีลธรรม ข้อดีของความเชื่อในอิทธิปาฏิหาริย์ หนึ่ง เสริมกำลังใจ ความเชื่อในอิทธิปาฏิหาริย์อาจช่วยให้คนรู้สึกมีกำลังใจในการเผชิญหน้ากับปัญหาหรือความทุกข์ทำให้เกิดความหวังและกำลังใจในการดำเนินชีวิต สอง ส่งเสริมความเมตตาและการให้การบูชาหรือปฏิบัติบูชากับสิ่งที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์สามารถทำให้ผู้คนเป็นมิตรต่อกันและมีจิตใจที่เมตตารวมถึงการช่วยเหลือกันในสังคม สาม เป็นแรงบันดาลใจในการทำความดี คนที่มีความเชื่อในอิทธิปาฏิหาริย์อาณาอาจถูกกระตุ้นให้ทำความดีและพัฒนาตนเองให้สอดคล้องกับความเชื่อของพวกเขาในเรื่องกรรมและผลกรรม สี่ สร้างความสามัคคีในชุมชน การเข้าร่วม ในพิธีกรรมหรือการแสวงหาความเป็นสิริมงคล ร่วมกันทำให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในชุมชน โดยรวมแล้วความเชื่อในอิทธิปาฏิหาริย์มีทั้งประโยชน์และโทษขึ้นอยู่กับวิธีการที่เรานำความเชื่อนั้นไปใช้ ในชีวิตประจำวันการใช้วิจารณญาณและการตั้งอยู่ในความจริงเป็นสิ่งสำคัญในการรับมือกับความเชื่อนี้
โปรดกดไลค์กดติดตามช่องคนสำคัญของเราด้วยนะครับ หากมีข้อคิดเห็นใดๆที่จะเป็นธรรมทานได้โปรดแสดงที่คอมเมนต์เลย กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ